อันดับล่าสุดในตารางกลุ่ม สาวไทย หลังแพ้2นัดในวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก ยังต้องฮึดสู้กันต่อไปสำหรับสาวไทยหลังจากที่พวกเธอแพ้รวดทั้ง2นัดในการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2023 FIVB Volleyball Women's Olympic Qualification Tournament FIVB Road to Paris Volleyball Qualifier ที่ 2 เกมกับเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา วอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ 3 เซตรวดทั้ง 2 นัด หากให้พูดตามเนื้อผ้าต้องยอมรับว่าฝีมือของสาวไทยนั้นดี แต่อาจจะยังไม่ดีที่สุด เพราะตัวเต็งเข้ารอบในกลุ่ม C ที่สาวไทยอยู่ด้วยนั้นตกไปอยู่กับสหรัฐอเมริกาอิตาลีและโปแลนด์ ซึ่งสองทีมแรกที่เอ่ยชื่อมานั้นยังรักษามาตรฐานได้อย่างดีด้วยการชนะแบบ 3 เซตรวดทั้ง2เกม ขณะเจ้าภาพโปแลนด์เพิ่งจะเสียเซตให้กับเกาหลีใต้ไป1เซต ทั้งนี้เงื่อนไขสำหรับสาวไทยในกรณีที่ไม่อาจเป็นหนึ่งในสองทีมที่ดีที่สุดของกลุ่ม C ได้ ทีมอันดับ 1-2 ของกลุ่มจะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปเล่นในโอลิมปิกเกม 2024 แบบอัตโนมัติ แต่พวกเธอยังจะต้องมีโอกาสที่จะลุ้นไปโอลิมปิกในเงื่อนไขที่ 2 คือ จะต้องทำอันดับโลกในอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวแทนทวีปไปโอลิมปิก อ่านข่าวสองเงื่อนไขวอลเลย์บอลไทยคว้าตั๋วโอลิมปิก 2024 หลังแพ้ 2 นัดรวดรอบคัดเลือก โปรแกรมวอลเลย์บอลวันนี้ วันที่ 18 กันยายน 66 ทีมชาติไทยและทีมชาติอื่นๆจะได้พักการแข่งขัน 1 วัน ก่อนที่สาวไทยจะกลับมาลุยต่อและลงแข่งขันนัดที่ 3 ของกลุ่ม C จะพบอิตาลีในวันที่ 19 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ส่วนตารางคะแนนล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทย หลังแข่งจบ 2 นัดแพ้ 2 นัดรวด ไม่สามารถเก็บเซตจากคู่แข่งได้อยู่อันดับ 7 ของตารางแข่งขันของกลุ่ม C ขณะผลการแข่งขันของกลุ่มอื่นๆมีดังต่อไปนี้ อันดับคะแนนกลุ่ม A 1 จีนแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดมี 6 คะแนน 2 เซอร์เบียแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดมี 6 คะแนน 3 เนเธอร์แลนด์แข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดมี 4 คะแนน 4 สาธารณรัฐโดมินิกันแข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดมี 3 คะแนน 5 แคนาดาแข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดมี 3 คะแนน 6 เช็กเกียแข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดมี 2 คะแนน 7 ยูเครนแข่ง 2 นัดแพ้ 2 นัดมี 0 คะแนน 8 เม็กซิโกแข่ง 2 นัดแพ้ 2 นัดมี 0 คะแนน อันดับคะแนนกลุ่ม B 1. บราซิลแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 2. ญี่ปุ่นแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 3. ตุรกีแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 4. เบลเยียมแข่ง2นัดชนะ1นัดมี3คะแนน 5. ปัวโตริโกแข่ง2นัดชนะ1นัดมี3คะแนน 6. อาร์เจนตินาแข่ง2นัดแพ้2นัดมี0คะแนน 7. บัลแกเรียแข่ง2นัดแพ้2นัดมี0คะแนน 8. เปรูแข่ง2นัดแพ้2นัดมี0คะแนน อันดับคะแนนกลุ่ม C 1. สหรัฐอเมริกาแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 2. อิตาลีแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 3. โปแลนด์แข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 4. เยอรมนีแข่ง2นัดชนะ2นัดมี6คะแนน 5. เกาหลีใต้แข่ง2นัดแพ้2นัด 6. โคลอมเบียแข่ง2นัดแพ้2นัด 7. ไทยแข่ง2นัดแพ้2นัด 8. สโลวีเนียแข่ง2นัดแพ้2นัด ภาพจากวอลเลย์บอลเวิลด์